สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นนะคะ อันนี้จะเป็นพรวนดินหลังเต่านะคะ เป็นยี่ห้อ Kubota TR หกสิบ นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้ก็จะมีเดินหน้าหนึ่ง สอง อันนี้จะเป็นถอยหลังนะคะ ส่วนข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์พรวนย้อนทาง แล้วก็อันนี้จะเป็นพรวนดินนะคะ ก็คือเวลาดินแข็งๆนะคะ ให้ใช้เป็นย้อนทางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันบ้างค่ะ น้ำมันนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนเกียร์กับโรตารี่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบนะคะ จะเป็นช่องเดียวกันเลยนะคะ นี่จะเป็นตัวเติมนะคะ แล้วก็ตัวดูค่ะ ตัวถ่าย แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวถ่ายก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ตัวถ่าย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ โช้ค แล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ เวลากระตุกนะคะ ให้เชือกตึงมือนะคะ แล้วก็ค่อยกระตุกนะคะ แล้วก็ดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเกียร์หนึ่งค่ะ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นดิฟล็อกล้อนะคะนี่ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ล้อก็จะอิสระค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สองค่ะ นี่ยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วนะคะ นี่สีเดิมๆสวยๆนะคะ ทางร้านไม่ได้ทำสีนะคะ คันนี้ติดจองลูกค้าอุบลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรวนย้อนทางกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นพรวนดินค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูย้อนทางค่ะ นี้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะคะ มาดูที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เปิดกล้องดูรถได้เลยค่ะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ เบนซินดีเซลหลังเต่ารถตัดหญ้านะคะ แล้วก็ตัดหญ้าใบวายก็มีค่ะ อันนี้คลิปการทำงานมันก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ พวกหลังเต่า แล้วก็ขยันดูน้ำมันเครื่องนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วก็ฝุ่นกอง นี่น้ำมันดักฝุ่นนะคะ เราใส่ไว้ให้แล้วค่ะ ข้างในก็จะเป็นกองด้วยนะคะ ให้ลูกค้าขยันเอาออกมาเป่าฝุ่นเครื่องก็จะไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เลิกใช้งานทุกครั้งให้ปิดก๊อกน้ำมัน แล้วก็ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ